สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกอ่านฝึกเขียนกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีนะคะในส่วนของ แบบฝึกอ่านนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเราก็จะฝึกอ่านของเมื่อวานกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย มา ฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนในส่วนของวันนี้กันนะคะ เด็กๆตั้งใจนะคะ เด็กๆก็จะอ่านหนังสือได้คล่องนะคะ ค่ะเด็กๆดูนะคะจากที่เรา คัดลายมือเสร็จแล้วนะคะอันนี้นะคะก็จะให้เด็กๆนะคะฝึกอ่านนะคะ น้องๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะถ้าเกิดใครที่อ่านได้หนูก็อ่านไปพร้อมกันกับคุณครูได้เลยนะคะ อ่าดูนะคะคำที่หนึ่งนะคะ มะม่วง มะม่วง มออะมะ มออัวงอมวงมวงไม้เอกม่วง มะม่วง คำที่สองค่ะ คะแนน คะแนน โคอะคะ นอแอนอแนน คะแนน ต่อไปค่ะคำที่สาม ตะกร้า ตะกร้า ตออะตะ กอรออากรากราไม้โทกล้า ตะกล้า คำที่สี่ค่ะ ตะกัว ตะกัว ตออะตะ กออัวกัวกัวไม้เอกกัว ตะกัว ต่อไปแถวที่สองค่ะคำที่ห้า สะน้ำ สะน้ำ สอรออะสะ นออำนำนำไม้โทน้ำสะน้ำ กระทะ กอรออะกระ ทออะทะ กระทะ มะละกอ มะละกอ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ ต่อไปค่ะ กระโดด กระโดด กอรออะกระ ดอโอดอโดด กระโดด ต่อไปค่ะแถวที่สาม นะคะกระโปรง กระโปรง กอรออะกระ ปอรอโองอโปรง กระโปรง ประตู ประตู ปอรออะประ ตออูตู ประตู สะพาน สออะสะ พออานอพาน สะพาน ตะครุบ ตออะตะ คอรออุบอครุบ ตะครุบ ต่อไปค่ะ แถวที่สี่ ชะนี ชะนี ชออะชะ นออีนี ชะนี ระวัง ระวัง รออะระ วออะงอวัง ระวัง ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ ขอไอไข ไข่ไม้เอกไข่ พออะพะ ลอโอโล โลไม้โทโล ไข่พะโล้ ชำระ ชำระ ชออำชำ รออะระ ชำระ ต่อไปค่ะ แถวสุดท้ายแถวที่ห้านะคะ มะพร้าว มะพร้าว มออะมะ พอรออาวอพราว พราวไม้โทพร้าว มะพร้าว ต่อไปค่ะ พระพุทธ พระพุทธ พอรออะพระ พออุทอพุทธ พระพุทธ ต่อไปค่ะ กระหาย กระหาย กรออะกระ หออายอหาย กระหาย ต่อไปสุดท้ายค่ะ ประธาน ประธาน ปรอะประ ทออานอทาน ประธาน อ่ะ ทีนี้เด็กๆมาลองอ่านเป็นคำดูนะคะ คำละสองครั้ง เริ่มค่ะ คำที่หนึ่ง มะม่วง มะม่วง คะแนน คะแนน ตะกร้า ตะกร้า ตะกั่ว ตะกั่ว สะน้ำ สะน้ำ กระทะ กระทะ มะละกอ มะละกอ กระโดด กระโดด กระโปรง กระโปรง ประตู ประตู สะพาน สะพาน ตะครุบ ตะครุบ ชะนี ชะนี ระวัง ระวัง ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ ชำระ ชำระ มะพร้าว มะพร้าว พระพุทธ พระพุทธ กระหาย กระหาย ประธาน ประธาน อ่า เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ทั้งคำที่คุณครูให้เด็กๆอ่านไปเมื่อวานนะคะ แล้วก็ของวันนี้ด้วยนะคะ ยี่สิบ คำ เด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆ เด็กๆเจอคำเหล่านี้ เด็กๆก็จะอ่านได้นะคะ อ่า โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ให้เด็กๆพักผ่อนได้นะคะ พักผ่อนได้เลยเนาะ แล้วก็ค่อยมาเรียนกันอีกทีนะคะ ค่อยมาฝึกอ่านฝึกเขียนกันอีกทีนะคะ ในวันจันทร์ อ่า โอเคค่ะ ขอบคุณเด็กๆมากๆนะคะ ที่ตั้งใจเรียน Kru Fern ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ